ก็ไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเป็นดราม่าหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือมันบังเอิญแล้วเราก็เพิ่งมาสังเกตเหมือนกันว่าเออจริงมันก็มีความคล้ายอยู่
ขวดนี้
ยุคแรกเลยเนี่ยที่ทำน้ำปลาตัวใหม่ๆออกมาเนี่ยจริงๆตัวเนี้ยขวดมันเหมือนกันแต่ฝามันต่างกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทีแรกเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวสูตรลาบปลาทอดกับตัวน้ำปลาพริกฝาเนี่ยเป็นฝาเหมือนกันนะแต่ตัวเนี้ยเป็นฝาขาวเป็นฝาครอบเหมือนกันเลยมันออกมาเป็นคู่แบบนี้ แต่ทีนี้เนี่ยตอนที่เราทำเนี่ยตอนนั้นนะขวดทรงเนี้ยที่ญี่ปุ่นเขานิยมกัน ถ้าเกิดเราลองไปดูเนี่ยของ QP เห็นไหมที่เป็น dressing ในตัวสลัดอะขวดก็จะเป็นทรงคล้ายๆแบบเนี้ยแล้วเราก็มองว่ายุคสมัยนั้นเนี่ยมันเหมือนทันสมัยเราก็ชอบด้วยเราก็เลยเอามา แต่ทีนี้ว่าการที่เราจะทำให้มันมีความแตกต่างเนี่ยเราก็จะทำให้รู้ว่าเฮ้ยเห็นตัวนี้แล้วเป็นแบบไหนเห็นตัวนี้แล้วเป็นแบบไหนเราก็เลยมองว่าถ้าน้ำปลาพริกเนี่ยฝามันก็ต้องสีแดงเวลาคนเห็นก็จะได้รู้สึกว่าอ๋อเนี่ยคือน้ำปลาพริกตัวนี้ตัวสีขาวก็จะเป็นตัวน้ำปลาสูตรราดปลาทอดนะอะไรเงี้ยเราก็แยกโดยตัวนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเป็นดราม่าหรือเป็นอะไรเงี้ยนะก็คือมันบังเอิญ
ขวดนี้ ขวดนี้ใช่ไหมคะที่เคยมีดราม่าดังมากในทวิตเตอร์
ใช่ใช่อันเนี้ยใช่แล้วเราก็เพิ่งมาสังเกตเหมือนกันว่าเออจริงมันก็มีความคล้ายอยู่